เพื่อความชัวร์มิเตอร์ดิจิตอล มองไม่ออกมาดูมิเตอร์เข็ม อืมช็อตแน่นอน อืม ครับ ถ้าขึ้นอีกช็อตแน่นอน อืม เต็มสเกลช็อต อืม อันนี้ เต็มสเกลช็อต อืม
อ่าแก้มน้องนางและแนวไทยนะครับ
จัด
ค่ะ
ผม
แต่ขี้เกียจเปลี่ยนเหลือเกิน
เคียงฟ้าวานิชนะครับ
ใช่แล้วค่ะ มีขอเพลงมาด้วยแอบตกใจนิดนึงนะคะ
อืมช็อตแน่นอนครับ
ยังไงครับ
ชื่อเพลงว่าไอ้ควายนะคะ
อันนี้ขอเพลงได้ด่ามือกลองฮะ
อันนี้
อืม หนึ่งสองตัวไปแล้ว อันนี้ไม่น่ามีปัญหา เอา สี่ตัวต้องเปลี่ยน อืม มันอาจจะพ่วงถึงกัน สองตัว
เธอเคยถามกับฉัน ว่าฉันรักเธอและอยากจะรู้รักเพราะอะไร
รู้เรื่อง
คำ